สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ อะไรนะ part นี้นะคะ เราจะไปหาแร่หาอะไรกันนะคะ บ้านก็ตกแต่งใหม่แล้ว ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะคะ เดี๋ยวเราทำทอดดีไหม แป๊บ เอาอะไรดี ที่ไม่ได้เปิดหมดผีนะ ตอนนี้มีไม้เก็บไม้ไว้ก่อน ลืมบอกไปทำรั้วไปแล้ว เอาทอดมาก่อน ทอดนี่ชอบหายากมาก ไม่ใช่หายาก วันนั้นไปหาเหล็กมาได้เหล็ก เดี๋ยวเราไปตัดขนแกะด้วยอันนี้ไปขุด อะไรดี ปะงั้นก็ไปกันเลย ลืมไปทำรั้วยังไม่เสร็จ ไปหาแร่ก่อนเนาะ ไปด้านนี้ก็ไม่ดี ไปด้านนี้แล้วก็ล็อกกัน เดี๋ยว ก็แล้วกัน นะ แหลก ทำเคย เฮ้ย เดี๋ยวทำมีหลังบ้านจริงๆ ลืม ถ้ามีหลังบ้าน เอ้ย ติดใบไม้ เอาออก เอาออก เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ขี้เกียจเก็บ ไม่เข้าทำนี้ เข้าทำนี้ก่อนก็ได้ เอ้ย แกะ เดี๋ยวตัดแกะ ตัดขนได้สองเลย โคตรเสียวตกเลย เสียวขึ้นไม่ได้มากกว่า น่าจะลงมาทำป้าเสือเลเซอร์อะไรเนี่ย ไม่มีเลข ปักทอด เดี๋ยว จะขึ้นไปดู ขุดเอาใจที่ขุดหินขุดก่อน นี่ก็กำลังมาถึงบ้านนะคะ ก็เลยรีบแคทก่อน อะไรอะทาน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ปักทอดให้หมดก่อน อ๋อ มันจะ ปักหมดทำไมเหล็ก เดี๋ยวค่อยขุด ทอดเหลือไม่มาก โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว ทางพวกนี้กัน ไปทางนี้ก่อน ทางนู้น โอ้โห กว้างมาก ขุดทางนู้นก่อนเนาะ ใช้ที่ขุดหินนั่นแหละ ออกเสียงให้ถูกนะ หิน ไม่ใช่หอหีบสระอี ต้องขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะคะ แต่ไม่ได้พูดคำแบบนั้นนะ เสียงเบาไปไหมคะ ถ้าเสียงเบาจะปรับปรุงเสียงนะ ได้เหล็กมากี่ก้อนแล้วเนี่ย ได้เหล็กมา5ก้อน เดี๋ยวค่อยขุดหิน ออกเสียงให้ถูกนะคะ หิน หอหีบสระอีงอหนู หินนะคะ ก็มันจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ น่าจะ ท่านผู้ชมน่าจะไม่ได้ยินนะคะ เสียงนี้ เสียง อะไรไม่รู้นะคะ อ๋อ นั่น ท่านผู้ชมต้องได้ยินแน่ค่ะ พัดนะ ค่อยขุด หินเอานะคะ เฮ้ย พูดอะไรเนี่ย โอ๊ย มืด เดี๋ยว เมื่อกี้ยังกลับเจอเหล็กเลยอะ มืด ลืมทำทอสมานะคะ บ้านมินี่เอง เดี๋ยว บ้านมินี่เองไปไหน ไม่เห็น เอ้ย ก็นึกว่า creeper ก็นึกว่าผมจะเป็น creeper นะคะ ทำไหนอะ หลงทาง แป๊บ หลงทาง อ๋อ ก็นึกว่าบ้านหายไปไหน ก็นึกว่าหลงทาง บ้านมินี่นี่เอง เดี๋ยวเราจะไปนอน ขี้เกียจอะ ขี้เกียจออกไปหาแร่อะ แต่จำเป็นนะ จำเป็นต้องไปหา นอนก่อน เดี๋ยวขอกินอะไรแป๊บหนึ่งนะคะ เรื่องเสียงแป๊บหนึ่ง เคยปรับเสียงน้อยแล้วนะ ก็ทำคลิปไม่กี่นาทีเองอะ เดี๋ยวปรับเป็นกรงมันจะไม่สนุก ปรับเต็มร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยว โอ้โหชัดแจ๋ว หาเหล็กก่อน กำลังใช้เดี๋ยว ผ่าน ทำ3ก้อนละเอามา นอกจากนั้นเราไปตัดไม้ก่อน เดี๋ยวเอาไม้ใน เอาไม้ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาละ เก็บเอาไว้ เอาชืบเอาชืบเอาชืบ ชืบ เก็บเดี๋ยว เก็บเลย ได้มานิดเดียวเองหินเพราะไม่ได้ค่อยขุด เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด คนแกะเอามาใส่ในนี้แหละเพื่อทำเตียง ครับ หนึ่งอันก่อน ชืบ เอ้ยเยี่ยมได้3อัน 1 2 3เดี๋ยวหาดินมาปิดตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ แป๊บ นี่ ใช่ไหม แล้วก็ปิดตรงนี้ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ทำรั้วนะคะ ทำรั้วแค่นิดเดียวเอง เมื่อวานทำไม่เสร็จนะคะ เอาไม้เท่านี้ก็พอ ไม่ทำเยอะ ทำให้มันถึง นิดเดียวเอง นะคะ หวังว่าคนยังได้ยินนะ โอ้มีเสียง รบกวนนะคะต้องขออภัยด้วยนะ รอแป๊บหนึ่งรอให้เสียงมันเงียบก่อนนะคะ แล้วเราไปก็ไปติดเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่มีเสียงรบกวนเนาะ โอ้โห เสียงดังใช่ไหม เสียงดังไหมใน อะไรนะ ใน แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อย ทำคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็ไม่มีเวลาว่างจริงๆเดี๋ยวได้ไปล้างจานอีกนะคะ รู้ไหมเมื่อกี้หลุดสต็อปทำไม ตาบอก บ๊ายบายค่ะ